ผมจะไปคุยกับ คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับคุณหมอธีรวิทย์ จันทิพย์นะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็น ทางคณะสัตวแพทย์ ของมทรศรีวิชัย โดยคุณหมอธีรวิทย์ จันทิพย์คณบดีเข้าไปมีส่วนสำคัญ ในการขับเคลื่อนแล้วก็เป็นรูปธรรมจนเติบโตขึ้นมาอย่างสวยงามในปัจจุบันก็คือ กรณีของกระบี่เมืองแพะ การเลี้ยงแพะ โครงการเลี้ยงแพะที่จังหวัดกระบี่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยโครงการนี้เป็นโมเดลที่สวยงามมากนะครับวันนี้อยากให้คุณหมอธีรวิทย์เนี่ยถอดบทเรียนกรณีของกระบี่เมืองแพะนะครับให้ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ ให้คุณหมอเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ให้ฟังว่า จังหวัดอื่นๆของภาคใต้เราเนี่ยนะครับเรื่องของปศุสัตว์เรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย เราน่าจะมี การ ปศุสัตว์อะไรให้เป็นตัวโดดเด่นขึ้นมาในแต่ละโซนของพื้นที่เนี่ยนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอธีรวิทย์นะครับคณบดีคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยถอดบทเรียนกรณีกระบี่เมืองแพะให้ฟังหน่อยครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวิชาญและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ครับ กรณีของกระบี่เมืองแพะเนี่ยคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ เราได้ ทำงานในพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา5 ปีกว่านะครับ ซึ่ง บทเรียนที่สำคัญที่ผมคิดว่า น่าจะนำไปใช้ได้ แล้วก็เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ คุณวิชาญเพราะว่า ภาคใต้ของเราเนี่ยมันเป็น ที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับ แล้วก็ ตรงกลางเนี่ย มันก็มีภูเขาสูงใช่ไหมครับ มีทิวเขานครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีพื้นที่จำกัดมากในการทำปศุสัตว์นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เราก็ทำสวนปาล์มสวนยางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดของกระบี่เนี่ยก็คือว่า เราเนี่ยจะนำแพะ ไป ไว้ใน สวนปาล์มสวนยางอย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ที่ได้รับมานะครับ แล้วก็ในฐานะนักวิชาการเนี่ยก็ต้องลงไป วิจัยนะครับ ศึกษาวิจัยจนได้ คำตอบนะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญเลยก็คือว่า เราสามารถที่จะนำแพะนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่ ชอบอยู่ในที่แห้งแล้งมาไว้ในสวนปาล์มสวนยางนะครับซึ่ง เป็นอาชีพหลักนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้หรือถ้าเราจะพูดให้ทันสมัยก็คือ เป็น new normal นะครับของ คนทำสวนปาล์มสวนยางนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่า เราไม่ค่อยเปิดใจที่จะรับนะครับรับส่วนอื่นเข้ามาหรือที่เราเรียกว่าการเกษตรผสมผสานเพราะเราคิดว่าการทำปาล์มทำยางเนี่ยมันมีรายได้ที่มั่นคงอยู่แล้วแต่ว่า อีกมุมมองหนึ่งก็คือว่าการใช้ประโยชน์จากที่ดินเนี่ยให้มากที่สุด อันนั้นเป็นเรื่องที่เกษตรกรจะต้องคำนึงนะครับไม่ว่า หรือนายทุนเองก็ดีเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย พอระยะยาวเนี่ย ความคุ้มค่าของ การใช้พื้นที่มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ทาง มหาลัยเนี่ยชวนให้เกษตรกรได้ฉุกคิดครับคุณวิชาญเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนของ
ครับ
ทัศนคติตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ถ้ากระบี่ทำได้ จังหวัดอื่นก็ทำได้เหมือนกันในมุมมองที่เกี่ยวกับ เกษตรผสมผสานนะครับโดยเฉพาะการทำพืชเชิงเดี่ยวร่วมกับ ปศุสัตว์อย่างอื่นเพื่อเพิ่มรายได้นะครับคุณวิชาญครับ
ครับ คุณหมอครับ5 ปีของ กระบี่เมืองแพะเนี่ย วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนครับวันนี้กระบี่เมืองแพะ มีอะไรที่ <coughs> เป็นรูปธรรมที่สามารถเป็นโมเดลได้วันนี้เขาทำอะไรบ้างแล้วครับกระบี่เมืองแพะ
ครับก็ ประการแรกเนี่ยเราก็ทราบกันว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงหลังบ้านนะคุณวิชาญนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงหลังบ้าน ซึ่งการเลี้ยงสัตว์หลังบ้านเนี่ยเหมือนเราเลี้ยงไก่บ้านเนี่ยซึ่งเราก็คุ้นชินมาเนี่ยผลตอบแทนมันก็ได้เฉพาะเป็นแหล่งโปรตีนนะครับ ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ย หมายถึงว่า พันธุกรรมไม่ดีแพะพื้นเมืองเนี่ยแต่ว่ามันมีข้อเด่นอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะเวลาการเลี้ยงเนี่ยยาวนาน การ ทำนายผลผลิตการวัดผลผลิตแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นสภาพของการเลี้ยงหลังบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย ก็คือ เกษตรกรก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้มาจากตรงนี้ได้ที่เป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลงไปปรับทัศนคติให้เขาเนี่ยนะ ได้มาเลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับคุณวิจารณ์ซึ่งตรงนี้ฟังดูง่ายๆแต่ว่าของจริงเนี่ยมันยากมากการที่เราจะให้เขา เลี้ยงหลังบ้านมาเลี้ยงเป็นฟาร์มเพราะเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มได้แล้วครับคุณวิชาญเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ไม่สำคัญครับคุณวิชาญนะเพราะว่าความเล็กมันก็ จัดการ เหมือนกับฟาร์มใหญ่นั่นแหละนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีฟาร์มของ แพะเนี่ยฟาร์มแพะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ย ประมาณ600ฟาร์มนะครับจากเดิมเนี่ยที่เลี้ยงเป็นฟาร์มมีไม่ถึง100นะครับ
อืม
เพราะว่าผลของการทำงานเชิงรุกการติดตามเป็นประจำ การให้ความรู้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พอหลังจากการทำงานเป็น เขาเลี้ยงเป็นฟาร์มตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะให้เขาเลี้ยงเชิงพาณิชย์ก็คือขนาดใหญ่ขึ้น หรือเป็นอุตสาหกรรมก็ได้นะครับแต่ว่าแนวคิดสำคัญก็คือของกระบี่ก็คือ เป็นการเลี้ยงแพะเพื่อการส่งออกนะครับเพราะว่า แพะที่จะเลี้ยงเป็นฟาร์มได้นั้นเนี่ยมันก็มีในหลายลักษณะนะครับถ้าเป็นพื้นเมืองอันนั้นก็ทำเป็นฟาร์มได้แล้วก็ตลาดก็ 100% เป็นตลาดแพะประเพณีเป็นตลาดมาเลเซียก็เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของพี่น้องมุสลิม คนเลี้ยงก็มีความสุข คน ซื้อไปก็มีความสุขนะครับเพราะว่ามีแฝงไปด้วยความเชื่อนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับหรือเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ก็นำเอาแพะลูกผสมขึ้นมาก็มีการปรับปรุงสายพันธุ์ นะครับพอปรับปรุงสายพันธุ์ได้แล้วเนี่ย เกษตรกรเกิดการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ก็สามารถขยายขนาดได้นะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ย คนกระบี่หรือคนภาคใต้ตอนบนเนี่ยนครศรีธรรมราชสุราษฎร์นะพัทลุงตอนนี้ก็ เลี้ยงแพะขายเพื่อการส่งออกแล้วก็ มีบริษัทเข้ามาทำ MOU รับซื้อ2 เดือนเนี่ย2 เดือนก็ขายล็อตหนึ่งประมาณ300ตัวแล้วก็มีหลายแห่งครับคุณวิจารณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นพูดได้ว่า เราสามารถที่จะทำให้แพะเนี่ยเป็นสัตว์หลังบ้านมากลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจและในที่สุดเนี่ย สามารถที่จะส่งออกเป็นแพะมีชีวิตก็ได้หรือว่าถ้าใครจะเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมบริษัทใหญ่ๆมาเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกเป็นเนื้อแช่แข็ง อะไรพวกนี้ครับคุณวิชาญครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย ก็เกิดขึ้นในกระบี่และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับตอนนี้
ครับครับคุณหมอครับ คณะสัตวแพทย์กับการผลิตบัณฑิต กับการวิจัยนะครับกับการบริการวิชาการในภาคใต้เนี่ย คุณหมอมองว่าในปัจจุบันเนี่ยภาคใต้เรา ความต้องการสัตวแพทย์ ความต้องการเทคนิคทางสัตวแพทย์นะครับมีมากน้อยขนาดไหนครับเห็นทางคณะสัตวแพทย์ทางมทรศรีวิชัยเนี่ย ทำงานเชิงรุกเพื่อที่จะผลิต นักเทคนิคสัตวแพทย์ผลิตสัตวแพทย์ อย่างเขาเรียกว่าอย่างแข็งขันเลยเนี่ยแนวทางผลิตในอนาคตเป็นอย่างไรครับคุณหมอครับ
ครับก็ต้องเรียนว่า ภารกิจของสัตวแพทย์เนี่ยมันก็มีสองส่วนนะครับถ้าแบบเดิมๆที่สังคมเข้าใจก็คือทำงานเกี่ยวกับ สัตว์ที่เลี้ยงเป็นเพื่อนก็สุนัขแมวนะครับถ้าเชิงวิชาการเนี่ย เขานับม้าไปด้วยนะครับซึ่งม้าเนี่ยก็มีการเลี้ยงกันหลายลักษณะนะครับ ทีนี้อีกบทบาทหนึ่งของสัตวแพทย์เนี่ยก็คือในการส่งเสริมการผลิตสัตว์นะครับโดยเฉพาะปศุสัตว์หรืออุตสาหกรรมเพราะว่าถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยเมืองไทยก็เป็นครัวของโลกแล้วก็ มีการส่งออกไก่เนื้อปีหนึ่งหลายหลายร้อยล้านตัวนะครับแล้วก็ ในส่วนของสัตว์อื่นๆด้วยอย่างโคเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือการสัตวแพทย์สาธารณสุขการสัตวแพทย์สาธารณสุขก็คือพูดถึงความปลอดภัยทางอาหาร นะครับความปลอดภัยทางอาหารก็คือ คนที่ซื้ออาหารจากเนื้อสัตว์เนี่ย ถ้ากินมันก็ต้องได้อาหารที่มีคุณภาพไม่ใช่ได้ของไม่มีคุณภาพแล้วก็เป็นโทษต่อร่างกายนะครับมันก็จะตามมา ทุกอย่างก็ตามมาอีกนะครับแล้วก็ใน สัตวแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องโรคสัตว์ติดสู่คนนะครับเช่นพิษสุนัขบ้าหรือโรคที่สามารถติดมาจากสัตว์ได้นะครับอย่าง ฉี่หนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับติดได้ทั้งคนทั้งปศุสัตว์นะครับแล้วก็ในเรื่องของ การตรวจผลิตภัณฑ์นะครับพูดง่ายๆว่าสัตวแพทย์เนี่ย เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของสังคมนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่า มีประชาชนที่เข้าถึงเนื้อสัตว์ที่ตรวจโดยสัตวแพทย์เนี่ยนะครับ เมืองไทยเนี่ยมีคนกินเนื้อเนี่ย ประมาณ20ล้านคนนะครับแต่ว่าได้เนื้อคนที่เข้าถึงเนื้อที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยประมาณ 3-4 ล้านคนครับคุณวิชา นะครับ
ครับคุณหมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความต้องการสัตวแพทย์ในหลายมิติเนี่ยไม่ว่าการผลิตสัตว์การสัตวแพทย์สาธารณสุข หรือในภาคของสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่า สังคมผู้สูงอายุก็ดีนะครับ การใช้ชีวิตของคนที่ แตกต่างไปจาก คนสมัยก่อนนะครับก็คือ นิยมอยู่คนเดียวอะไรพวกนี้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่ภาคสถาบันการศึกษาเนี่ยจะต้อง วิเคราะห์กระแสของสังคมทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสังคมเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องพฤติกรรมของคนในสังคมก็ดีนะครับตรงนี้สถาบันการศึกษาต้องวิเคราะห์และตอบสนองให้ทันครับแต่ทั้งนี้ก็เพื่อ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งในแง่ส่วนตัวและก็ในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมครับคุณวิชาญครับ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับคุณหมอธีรวิทย์จันทิพย์นะครับคณบดีคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยนะครับทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุย ให้ท่านผู้ฟังได้ เขาเรียกว่าได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับมุมเรื่องของสัตวแพทย์มุมเรื่องของสัตว์ถ้าหากว่าใครสนใจประเด็นไหนมีประเด็นดีๆเนี่ยนะครับแจ้งมาได้ผมจะสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณหมอให้ขอบคุณคุณหมอมากๆครับสวัสดีครับ
ครับคุณวิชาญครับสวัสดีครับ
ครับ